เราจำเป็นที่จะต้องทำงานหนักก่อน เราถึงจะได้รับค่าตอบแทนที่สูง พอบอกว่ามัน balance เนี่ย หลายคนก็จะนึกถึงพวกตาชั่งใช่ไหมที่แบบถ่วงน้ำหนักสองข้างให้เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การทำ balance แบบใช้เวลาเท่าๆกันเนี่ยเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยดีกว่า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผม larlybird the Awakener อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง Work Life Balance นะครับ ซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยผมหยิบยกขึ้นมา เนื่องจากว่ามีคนหยิบ quote ของคุณเศรษฐานะครับที่ทวิตไว้ตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำงานที่เขาทำงานตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เลิกงาน สี่ทุ่ม ห้าทุ่มอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็แล้วก็มีแฮชแท็กเกิดขึ้นมาก็คือเรื่องของ Work Life Balance นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมไม่ได้เห็นด้วยทุกอย่างที่คุณเศรษฐาพูดนะครับ แล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยทุกอย่างกับคนที่มาคอมเมนต์ สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยใน quote ของคุณเศรษฐาเนี่ยก็คือ เอ่อผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมี balance ไม่ว่าทำงานในตำแหน่งหน้าที่อะไรเนี่ยก็ต้องมี balance ของงานนั้นๆของบุคคลนั้นๆ ทีนี้หลายๆคนเนี่ยก็ไปคอมเมนต์เกี่ยวกับเเรื่องที่คุณเศรษฐาเป็น ซี อี โอ ก็เลยต้องทำงานหนักกว่าคนอื่น หรือถ้าได้เงินเดือนเท่าคุณเศรษฐาเขาก็ทำแบบนั้นได้นะครับ ที่แบบทำงานวันละ สิบห้า ชั่วโมงอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยอีกเหมือนกัน เนื่องจากว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับเเราจำเป็นที่จะต้องทำงานหนักก่อน เราถึงจะได้รับค่าตอบแทนที่สูงนะครับ ไม่มีใครที่จะจ่ายเงินให้เราก่อน จ่ายเงินสูงๆให้เราก่อน แล้วค่อยรอเราทำงานนะครับ อันนี้เป็นไปไม่ได้ ในเรื่องของ work life balance เนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายๆคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำ work life balance อยู่นะครับ เนื่องจากว่าพอบอกว่ามัน balance เนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงพวกตาชั่งใช่ไหมที่แบบถ่วงน้ำหนักสองข้างให้เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับออพอบอกว่าถ่วงน้ำหนักสองข้างให้เท่ากันเนี่ยมันคล้ายๆกับบอกว่าให้ใช้เวลาในการทำงานกับเวลาส่วนตัวเนี่ยในปริมาณที่เท่าๆกัน ตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็น เนื่องจากว่าในชีวิตคนเราเนี่ยมีเวลาอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ เวลานอนพื้นฐานเนี่ยคือ แปด ชั่วโมง เราเหลืออีก สิบหก ชั่วโมง อีก สิบหก ชั่วโมงเนี่ยถ้าแบ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยก็แปลว่า แปด กับ แปด เนาะก็คือทำงาน แปด ชั่วโมง พักผ่อนอีก แปด ชั่วโมงใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับอีก แปด ชั่วโมง ถามว่าเราทำแบบนี้ในความเป็นจริงแล้วทำได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าชั่วโมงการทำงานเนี่ยจริงๆแล้ว เก้า ชั่วโมงนะเพราะว่ามีพักเที่ยงด้วย ซึ่งพักเที่ยงเนี่ยถามว่าเรามีความรู้สึกว่าเออเป็นช่วงเวลาพักผ่อนไหม เป็นช่วงเวลาที่ผ่อนคลายไหม ผมไม่คิดแบบนั้นนะครับ ช่วงพักเที่ยงก็คือบางคนทานข้าวเสร็จกลับมาทำงานด้วยซ้ำบางคนก็คิดเรื่องงานหรือคุยเรื่องงานกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอทีนี้มันก็เป็น เก้า ชั่วโมงแล้วใช่ไหม หลายๆคนเนี่ยก็ยังต้องทำ โอ ที อีก สอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ก็แปลว่า สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะ บวกกับการเดินทางนะครับที่เดินทางจากบ้านไปทำงานเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง กลับอีก หนึ่ง ชั่วโมงนะ ผมเฉลี่ยเฉลี่ยเอานะ เชื่อว่าคนกรุงเทพบางคนใช้เวลามากกว่านี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะครับปาเข้าไป สิบสาม ชั่วโมงแล้วนะ สิบสาม ชั่วโมงเหลืออีก สาม ชั่วโมงให้ทำเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้เนาะ การทำ balance แบบใช้เวลาเท่าๆกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยดีกว่านะ เพราะว่าในชีวิตการทำงานของพนักงานประจำเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะแบ่งงานครึ่งหนึ่งเอ่อทำงานครึ่งหนึ่ง แล้วก็พักผ่อนอีกครึ่งหนึ่งด้วยเรื่องของเวลานะ เมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วเนอะว่าจริงๆแล้วทุกคนต้องมี balance เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้ว balance ของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ผมกำลังจะบอกงี้ครับ ผมกำลังบอกว่าตาชั่งที่ใช้ชั่งการทำงานกับเวลาส่วนตัวเนี่ยไอ้แกนตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลางครับ บางคนน่ะก็ shift ไปทางการทำงาน บางคนน่ะก็ shift ไปทางการพักผ่อน สิ่งที่เราต้องพิจารณาเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า เรารู้สึกผ่อนคลายมากเพียงพอไหมในช่วงที่เราพักผ่อน หรือว่าตอนพักผ่อนเนี่ยวันหยุดเราถูกรบกวนไหมถูกรบกวนจากการทำงานหรือเปล่านะครับ หลายๆคนเนี่ยในวันที่เป็นวันพักผ่อนเนี่ยถูกโทรตามเรื่องงาน ถูกอีเมลตามเรื่องงาน หรือ เอ่อบางคนก็รู้สึกว่าทำงานไม่ทันก็เอาเวลาเอาเรื่องงานเนี่ยมาคิดตอนที่กำลังไปเที่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้เนี่ยผมเรียกว่ามันไม่ใช่เวลาที่เป็นคุณภาพ เวลาที่เป็นคุณภาพเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ ละทิ้งเรื่องงานไปเลยนะแล้วก็ ใช้เวลากับการไปเที่ยวอย่างเต็มที่นะครับ เสพสุขให้เต็มที่เพื่อที่จะได้มีพลังงานกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่อีกครั้งอะไรแบบนี้ แต่ก็อีกนั่นแหละครับ มันมีประเด็นที่สำคัญอยู่อีกก็คือ ถ้าเราจะละทิ้งเรื่องงานไปเลยในวันที่เราพักผ่อนเนี่ย แปลว่า เวลาที่เราทำงานเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง เสร็จแล้ว ถ้างานมันไม่เคลียร์งานมันไม่เรียบร้อยเนี่ย มันไม่มีทางอยู่แล้วที่เราจะไปเที่ยวอย่างสบายใจใช่ไหมครับ เราต้องจำเป็นต้องจองเคลียร์งานอะไรให้มันเรียบร้อย เพราะฉะนั้นมันจะมีอีกคำอีกคำหนึ่งเกิดขึ้นมาครับ นั่นก็คือคำว่า productive ครับ ผมกำลังบอกว่า ถ้าเราอยากจะทำ work life balance เราจำเป็นที่จะต้อง productive ครับ ต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพ มากขึ้น คือใช้เวลาน้อยลงได้ปริมาณงานเท่าเดิม หรือใช้เวลาเท่าเดิมได้ปริมาณงานมากขึ้น ในช่วงการทำงานนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องได้ผลงานตามที่เราต้องการก่อนเนาะเราถึงจะไปพักผ่อน ด้วยความที่เป็นคนไทยนะครับ เรามีความอลุ่มอล่วยกันมีความต่อนยอนกันประมาณนึงอะเนาะคืออันนี้ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นนะ แต่ว่าผมเปรียบเทียบกับแบบบริษัทฝรั่งอะไรเงี้ยที่เขาทำงานแบบ productive มากๆ หมายถึงว่าในเวลางานเนี่ยนะครับเขาแทบที่จะไม่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเลย หรือไม่มีการคุยกันนอกเรื่องอะไรเงี้ยครับก็คือเวลางานก็คือทำงานจริงๆ เพื่อที่จะ ให้งานมันเสร็จเรียบร้อยภายในเวลาที่กำหนดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าฝรั่งเนี่ยเขาสามารถหยุดพักร้อนสองเดือนได้แต่ว่าคนไทยทำไมครับหยุดสามวันก็โดนโทรตามแล้วใช่ไหมนี่แหละครับเป็นเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องพิจารณาในการทำงานของเราว่าเราสามารถทำแบบฝรั่งได้ไหมก็คือเคลียร์งานให้เสร็จให้จบงานแล้วสามารถหยุดสองเดือนได้โดยที่ไม่กระทบกับหน้าที่การงานของเราอะไรเงี้ยแต่โอเคประเทศไทยมันเออมันมีอีกหลายบริบทที่เราต้องพิจารณานะครับเราอาจจะทำแบบเขาไม่ได้ก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ในช่วง ที่เราหยุดพักร้อนเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยเราก็มีลาพักร้อนนะครับแต่อาจจะลาได้ไม่เกินห้าวันอะไรอย่างนี้เนาะอย่างน้อยๆเนี่ยในการลาพักร้อนเนี่ยเราก็ต้องไม่กระทบกับเรื่องงานเลยคือหมายถึงว่าต้องไม่มีใครมาตามงานเราในช่วงที่แบบพักร้อนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออผมไม่ได้หมายถึงว่าแบบต้องปิดโทรศัพท์หรืออะไรอย่างนี้นะก็คือถ้ามันฉุกเฉินจริงๆก็ตามกันได้แหละแต่ว่าเอ่อมันก็ควรจะไปพักผ่อนแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาถึงตรงนี้นะครับผมกำลังบอกกับทุกคนว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการพักผ่อนที่เยอะนะครับแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องพักผ่อนแบบมีคุณภาพมีคุณภาพเนี่ยหมายถึงว่าเราปล่อยวางเรื่องงานได้จริงๆเราเอ่อไปเที่ยวไปเสพสุขไปอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำให้เราสบายใจเคลียร์เรื่องในหัวออกอะไรเงี้ยครับเพื่อเพื่อจะฟื้นฟูตัวเราเองนะให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยรันไปยาวๆเนี่ยเราเสื่อมโทรมลงไปอยู่แล้วนะครับเรื่องของสมองเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราใช้เนี่ยมันก็มีการสึกหรออยู่แล้วนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องบำรุงรักษามันด้วยนะครับอย่างเรื่องของสมองนี่ก็เป็นเรื่องของแบบเรื่องของจิตใจเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยที่จะต้องบำรุงรักษาให้มันกลับมามีประสิทธิภาพเหมือนเดิมสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็อยากจะสรุปว่าคุณเศรษฐานะครับที่ทำงาน เจ็ดโมงเช้าเลิกงานสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยเขาก็มี balance ของเขานะครับและแน่นอนครับว่า ใครก็ตามที่กำลังทำงานแบบไม่ balance อยู่เนี่ยวันหนึ่งอ่ะโลกมันจะทำให้เรา balance เองหมายความว่าไงครับหมายความว่าในวันที่เราใช้ร่างกายอย่างหนักใช้สมองอย่างหนักเนี่ยณจุดจุดหนึ่งเนี่ยร่างกายมันจะบอกให้เราพักเองนะครับก็คืออาจจะมีอาการป่วยหรือต้องแบบหยุดทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ทำให้ไม่สามารถทำงานต่อได้นั่นคือเรา trade off กับมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังบอกว่ามันควรจะ balance กัน เอ่อเราต้องดูแลรักษาตัวเราเองด้วยนะครับว่าสุขภาพเราเป็นยังไงสภาพจิตใจเราเป็นยังไงเพื่อที่จะให้เราสามารถ run ได้ยาวๆนะครับผู้ชนะคือผู้ที่อยู่ได้ยาวๆนะไม่ใช่ว่าทำแค่แบบ สิบปีแล้วก็ทำต่ออีกไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็ไม่ใช่ผู้ชนะที่แท้จริงอะไรอย่างนี้เนาะเออแน่นอนว่ามันก็คงมีหลายๆคนที่กำลังคิดว่าอยากจะทำงานหนักในช่วงแบบสิบปีแรกของของชีวิตเนี่ยก็คือวัยที่แบบยี่สิบถึงสามสิบอะไรเงี้ยครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่าในแต่ละช่วงวัยของอายุเนี่ย balance ก็ไม่เหมือนกันอีกนั่นแหละนะก็คือมันก็มีการ shift ไป shift มาได้นะครับในบางช่วงจังหวะเนี่ย balance ของเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องทำงานมากกว่าพักผ่อนอะไรแบบนี้ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับแต่ ย้ำอีกครั้งว่าเวลาพักผ่อนต้องเป็นเวลาที่มีคุณภาพครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ larlybird the Awakener ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ